ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ZRC x COMBO คลิปนี้เราจะมาสรุปผลนะครับ ดันเอ่อ Garden of Dust นะครับ สองร้อย รอบกันนะครับ ซึ่งเป็นดันใหม่ที่เพิ่งลงเข้ามา ตัวคลิปนี้เนี่ยที่ผมกำลังอัดนะผมลงจบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าได้อะไรบ้าง ผมเปิดคอนเทนต์นี้ไว้ในช่อง ZRC Channel นะ ตอนที่เริ่ม live stream รอบแรก ถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับ ทั้งสองช่องทางของเราด้วย แล้วก็อยากเห็นคอนเทนต์นะครับ อะไรอีกของเกมนี้ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผลประกอบการเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยถ้าจะถามว่าทำไมต้องเป็น Garden of Dust ใช่ไหมคือวันเนี้ยมันมันแค่ ยี่สิบเจ็ด รอบนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมลงไป สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันที่สามนะครับมันก็ตกวันละประมาณ เก้าสิบ รอบนะครับวันนี้ก็เอ่อไป ยี่สิบ รอบนิดๆนะครับจริงๆผมลงจบตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาอัดคลิปเนาะนะครับทำไมต้องเป็น Garden of Dust นะครับหนึ่งเลยตัว Garden of Dust เนี่ยมันเป็นดันใหม่ที่เพิ่งเข้ามา สอง คือไอเทม rare ประจำดันเนี่ยมันคือตัว rune นะครับ rune Amp level หนึ่งเลเวลสองอ่ะขอไปเป็น rune Sword Amp ครับกับ Magic Amp level สองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ณล่าสุดที่ผมเช็คอะมันยังไม่มีตัว rune หลุดเข้ามาในตลาด แต่ว่าอาจจะตอนนี้เราเช็คราคา rune กันอีกรอบหนึ่งเผื่อนะครับเผื่อว่ามีคนนำเข้ามาขายหรือว่าเผื่อเขา drop กันแล้วนะครับ โดยที่แบบ rune เวลสองเนี่ย rune Amp เนี่ยมันจะราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้านะครับถ้ามีคนขายนะพอยคือเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเข้ามากิจกรรมเข้านะครับ rune level สองยังไม่มีเลยในตลาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับซึ่งถ้า drop มาชิ้นแรกเนี่ยราคาน่าจะเวอร์วังอลังการมาก นะครับสองคือมัน drop ของเข้า ultimate ด้วยนะครับพวกเจาะ ultimate คิว ดับเบิลยู นะครับแล้วก็อุปกรณ์ขั้น Demonium นะครับเนี่ยชุดอาวุธนะครับเอ่อแล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อพวกประดับสูงๆนะครับเวลห้าเวลหกเวลเจ็ดพวกนี้ก็มีเหมือนกันผ้าคลุมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะผ้าคลุม Demon Knight นะครับของ rare มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีกิจกรรมเข้ามาเสริมเอ่อเขาเรียกว่าเสริมเข้ามาเป็นตัวกิจกรรมที่ drop หัวกะโหลกเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเอ่อ ผมก็ drop มาประมาณนึงอะนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ได้อะไรเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับเอ้ยจริงๆผมพูดซ้ำอีกแล้วเนี่ยตัว ละครผมนะครับผมลงไป ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้รอบละกี่นาทีนะแต่ว่าค่าพลังผมอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับจบได้นะครับแล้วก็ตัว item ที่ได้มานะนี่มีประมาณนี้อันนี้ผมไม่ได้ย่อยอะไรเลยนะครับ มีเท่านี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าสองร้อยรอบผมลงจนหมดแล้วจริงๆนะครับนี่ในคลังก็ไม่เหลือแล้ว นะครับเห็นไหมเหลือแค่พวกดัน ดี เอ็กซ์ แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็คงไปเคลียร์ดัน ดี เอ็กซ์ ต่อ แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือนี่ลงไปประมาณนี้ของที่ได้มาก็คือเท่านี้นะครับมีของ Demon Knight มานะแต่ว่าก็จะไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่หรือแบบก็จะไม่ได้ค่อยได้แพงมากไอ้ที่ย่อยไปก็คือตัวเกมย่อย auto นะผมไม่ได้ย่อยนะครับเนี่ยเห็นปะจะเป็นพวกของ Amp นะครับของ rate ธรรมดานะครับนี่พวกนี้ ก็แบบยังไม่ได้มีของที่แบบมีมูลค่าสูงอะไรมากนะครับที่ drop มานะพวกอุปกรณ์สวมใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำการย่อยทิ้งทั้งหมดนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับในส่วนของ สองร้อยรอบของผมนั้นนะครับอ๋อมีมีมีหน้านี้อีกนะครับอีกนิดนึงอ่ะ เห็นไหมนี่ Amp นะครับ Amp ในรูก็ drop นะแต่ว่ามันไม่ใช่ของที่มีราคาสักเท่าไหร่ นะครับ ส่วน rune แน่นอนนะครับไม่มีนะครับของผมนะ ไม่มี rune เลยนะครับที่ผม drop มาจะมีสร้อย resist บวกห้านะครับที่พอจะมีราคานะ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อมันมีอีกขอไปอีกหน้านึงนี่หูแวมนะครับแวมเก้านะครับแล้วก็หูกาดเก้า แล้วก็ item ถัดมาที่ drop นะครับก็จะเป็นในส่วนของ นี่จอแดง หมดแล้วถ้าเป็นของ rare ของผมมีเท่านี้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูมูลค่า item ที่ได้กันนะครับ เอ่อสร้อยนะครับตีไปว่า หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน gem ตัวโซโตนนี่ไม่นับเนาะนะครับหิน ultimate นะครับหิน ultimate อีกประมาณสองหมื่นนะครับก็เป็น สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ ฟอร์ดคอก็ตีไปประมาณ สี่หมื่น นะครับ ไบออฟนี่ไม่นับเลยแล้วกันเนาะมันปนกันหลายๆกิจจริงๆไบออฟนี่ก็ขายได้หลายบาทอยู่นะ แต่ว่าไม่นับนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่หมื่น gem แล้วเนาะ สี่หมื่น gem นะครับผมได้ตัวหูแบมมาอีกนะครับโหเหลือพันเดียวไม่ถึงพันด้วย เศร้าเก็บไว้ขยะคอลเลคชันแล้วกันอันนี้ก็น่าพอกันนะครับ อืมเนี่ยได้มาแค่นี้นะครับไม่มีราคาด้วย แล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นของหินขาวหินขาวก็อีก สองพัน gem นะครับตอนนี้ก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะ แล้วก็เจาะแดงนะครับอีกหมื่น gem ก็ตีประมาณ ห้าหมื่น gem นะครับ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น gem โดยประมาณ นี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะดันนี้เหมือนจะไม่มี Cabal Beige นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ item ระหว่างทางที่เป็นพวก Cabal Beige เนี่ยเราก็จะไม่มีเลยนะครับ นี่นะได้มาแค่ เอาหมดแล้วอันนี้ของเก่านะครับ ผมมีสองกล่องแสดงว่าผมใช้ใช้เวลาในการลงแค่สองวันเองนะ นะครับไอตัวดันเนี้ยนะครับไม่ถึงสามวันนะ เออแล้วก็ตัว item นะครับที่ได้มาจากไอตัวหัวกะโหลกเนี่ย ก็นำมาแลกเป็น item เพิ่มเติมได้นิดนึงซึ่งมันก็อาจจะยังได้อะไรไม่เยอะเพื่อนๆเอาตอนนี้ผมมีศีรษะใช่ไหมผมแลก candy นะครับ red candy ได้ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวจัดเรียงก่อน ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับ ซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดของ red candy ที่ผมแลกมาได้เนี่ยก็แลกได้ blue candy หนึ่งเม็ดหรือไม่ก็เอ่อเนี่ยพวก soul stone เวลเจ็ดนะครับ พวกเนี้ย นะครับหรือใบ Halloween ticket นะครับซึ่งใบ Halloween ticket นี่ก็เก็บไว้แลกเป็น costume นะครับฮาโลวีนได้หรือจะแลกเป็นจอแดงก็ได้นะครับก็ได้จอแดงเม็ดนึงแต่ว่าจอแดงเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดี นะครับจะแลกเป็น Chaos Converter ก็ได้นะครับหรือว่าแลกเป็น เอ แอล แซด คืนมาก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกผมน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับน่าจะเก็บไว้ก่อน เอ่อหลักๆพื้นฐานแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผม week นี้ <coughs> ถามว่าต้นทุนที่ใช้สูงไหมมันก็ค่อนข้างสูงอ่ะเพื่อนๆมันก็หลาย สองสามหมื่น gem อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าตัวดันอ่ะมันใช้หิน Chaos ห้าเม็ดไงก็หลายหมื่น gem อยู่อ่ะที่ที่ผมลงถามว่าได้ทุนคืนไหมก็ได้ครับแต่ ผมว่า rate drop มันค่อนข้างโหดไปหน่อยนึงถ้าตอนนี้ผมคงเคลียร์ใบดันฟรีที่เขาแจกมาก่อนนะครับในพวกใบดันพวกเนี้ย แล้วก็ถ้าเคลียร์ใบดันฟรีหมดแล้วก็คงค่อยทยอยกลับไปลงใหม่ถามว่าอาจจะลงอีกไหมส่วนตัวคิดว่าน่าจะลงอีกนะครับเพราะว่ามันก็ลุ้นของ rare เนาะของชิ้นใหญ่มันก็เยอะแต่ว่าคงอาจจะเว้นสักวันสองวันเดี๋ยวขอเคลียร์ดันเก่าก่อนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราอีกครั้งนึงด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ